นะครับ ที่ทุ่งอาราฟะห์ตรงนี้นะครับก็คือว่าตลอดทั้งปีเนี่ยนะครับเขาใช้แค่ วันเดียวอ่านะครับนั่นคือวันที่เก้าเดือนซุลฮิจญะห์นะครับอ่าซึ่งในบริเวณทุ่งอาราฟะห์เนี่ยนะครับ ก็คือมีความกว้างเนี่ยประมาณอ่ามากกว่าสิบกิโลเมตรนะครับอ่าบริเวณทุ่งอาราฟะห์นะครับอ่าซึ่งท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลฮัจญุอาราฟะห์นะครับฮัจญ์เนี่ยก็คือการวุกูฟที่อาราฟะห์นะครับอ่าอย่างที่อุสตาซเนี่ยได้บอกไว้แล้วบนรถนะครับว่าอ่าหากว่าเราเนี่ยนะครับวันที่เก้าเดือนซุลฮิจญะห์นะครับเริ่มตั้งแต่ตะวันคล้อยคือหลังซุฮรีนะครับ จนถึงตะวันตกดินเนี่ยนะครับช่วงมักริบหากว่าเราเนี่ยไม่ได้มาวุกูฟคือมาพำนักมาพักอยู่นะครับ
ทำไมใกล้ๆหน่อยจ้ะ
อ่า บิสมิลลาห์ ไม่ได้มาพำนักอยู่นะครับณบริเวณนี้เนี่ยนะครับ การทำฮัจญ์ของเราเนี่ยก็คือว่าใช้ไม่ได้เลยนะครับอ่าก็คือว่าต้องมาทำฮัจญ์ใหม่ในปีหน้านะครับอ่าสองแสนกว่ากับสามแสนที่จ่ายมาเนี่ยคือว่าศูนย์เปล่าเลยนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยอ่าตรงนี้นะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปนะว่ารุกุลนะครับอ่าของการทำ Umroh มีอะไรบ้างนะ เนียดครองอิหรอมใช่ไหมครับ ตะวาฟซะแอนะครับนั่นคือ Umroh นะครับการทำฮัจญ์เนี่ยรุกุลเนี่ยก็คือเหมือนกันนะครับแต่ว่าเพิ่มมาอีกหนึ่งข้อคือการวุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์อ่านะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับอ่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าถึงแม้ว่าคนที่ว่าป่วยอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยนะครับหากว่าเขาเนี่ยทำฮัจญ์นะอ่าก็คือว่ารถพยาบาลเนี่ย ambulance เนี่ยนะครับเขาจะเอามาที่นี่เลยนะครับพักอยู่เนี่ยก็อาจจะสักอ่าไม่กี่นาทีแล้วก็เอากลับไปโรงพยาบาลต่ออ่านะครับดังนั้นการมาอยู่ตรงนี้นะครับก็คือว่าสำคัญนะครับอ่าแล้วก็ตรงที่จะบารอมะที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงโน้นนะครับ อ่าเป็นบริเวณที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับฮุกูฟนะครับณที่นั่นนะครับอ่าตรงนี้นะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับได้เก็บบทเรียนนะครับอ่าแล้วก็ในวันอาราฟะห์เนี่ยนะครับอ่าหากว่า พี่น้องที่อยู่ที่นี่นะครับพี่น้องผู้ที่ทำฮัจญ์เนี่ยเขาไม่ถือศีลอดนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยที่อยู่ที่บ้านเราอยู่ที่ไทยเนี่ยนะอ่าเราเนี่ยจะถือศีลอดนะครับในวันที่เก้า ซุลฮิจญะห์คือวันอาราฟะห์เนี่ยนะครับอ่าแล้วก็อ่าท่านนบีเนี่ยนะครับอ่าก็ได้บอกว่าการที่เราเนี่ยถือศีลอดนะครับในวันที่เก้าซุลฮิจญะห์นะครับอ่าฉันเนี่ยก็หวังว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยจะลบล้างนะครับอ่าความผิดนะครับของปีที่ผ่านมาและก็ปีที่กำลังจะมาถึงนะครับอ่าคือลบล้างบาปถึงสองปีด้วยกันนะครับอ่าแล้วก็วันอาราฟะห์เนี่ยเป็นวันที่อัลเลาะห์ตะอาลาตะอาลาเนี่ยจะตอบรับดุอาเนี่ยอย่างมากมายนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับอ่าวันที่มนุษย์นะครับจากทุกเชื้อชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งนะครับแอฟริกาผิวดำนะครับเอเชียนะครับจีนอ่าญี่ปุ่นนะครับ ทุกเผ่าพันธุ์ของมนุษย์นะมารวมตัวที่นี่นะครับนี่คือมันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกภาพนะ ของอุมมะห์ประชาชาติอิสลามนะครับไม่ว่าเราเนี่ยนะครับจะมีสีผิวนะครับอย่างไรรูปร่างหน้าตาอย่างไงสูงต่ำดำขาวอย่างไงนะครับอ่า สำหรับเราเนี่ยคือเท่าเทียมกันนะครับอ่าชาวอาหรับก็ไม่ได้ดีกว่าคนที่ไม่ใช่อาหรับนะครับคนที่ไม่ใช่อาหรับก็ไม่ได้ดีกว่าอาหรับนะครับแต่อยู่ที่อะไร ตักวานะครับอินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิ อัตกอกุมอ่านะครับผู้ที่มีเกียรติยิ่งนะครับในหมู่พวกท่านคือผู้ที่มีความตักวายำเกรงนะครับต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดนะครับอ่าก็คือว่าไม่เกี่ยงนะอ่าว่าจะชาติพันธุ์ยังไงนะครับแต่ผู้ที่มีเกียรติณที่อัลลอฮ์คือผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยมากที่สุดนะครับอัตตักวาฮาฮุนานะครับตักวาอยู่ในนี้นะครับอ่าไม่ใช่อยู่ที่สีผิวร่างกายอ่าสูงต่ำดำขาวไม่ใช่นะครับ นอกจากนี้นะครับวันอาราฟะห์เนี่ยยังเตือนให้เรา รำลึกถึงอะไร ถึง การที่ว่าเราเนี่ยนะครับต่อไปเนี่ยจะต้องยืนขึ้นนะครับ ที่มะชัรทุ่งมะชัรเนี่ยนะครับในวันกิยามะห์เนี่ยนะครับต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเราเนี่ยต้องถามนะ ว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ ชีวิตบนโลกนี้ที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็นเสบียงให้กับเราได้ไหมนะครับในวันอาคิเราะห์ในวันที่เราเนี่ยจะต้องยืนนะครับต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันที่เราต้องยืนต่อหน้าอัลลอฮฺตะอาลานะครับยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะวัลตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิกัด วัตตะกุลลอฮ์อินนัลลอฮะคอบีรุมบิมาตะมะลูนนะครับ ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮ์นะครับโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายเนี่ยจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮ์วัลตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิกัด แล้วก็แต่ละชีวิต แต่ละคนทุกคนจะต้องพิจารณาว่าแต่ละคนเนี่ยได้เตรียมอะไรไว้บ้างสำหรับวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้คือวันกิยามะห์นะครับกิยามะห์ในใกล้เรานะครับจนในกุรอานเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาบอกเลยว่าวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งมันใกล้กับเรามากๆนะครับดังนั้นเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยได้ให้เราเนี่ย ทุกคนนะ จะต้องพิจารณาว่าตัวเราเองเนี่ยได้ทำอามัลอิบาดะห์เตรียมอะไรไว้บ้างสำหรับวันพรุ่งนี้สำหรับวันวันกิยามะห์นะครับ อ่าวัตตะกุลลอฮ์อินนัลลอฮะคอบีรุมบิมาตะอ์มะลูนและจงยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับอ่าอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยทรงรู้ดียิ่งในสิ่งที่พวกเราเนี่ย กระทำนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยความยำเกรงนะครับการตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับการตักวาก็คือว่าการที่เราเนี่ยเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับกระทำในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงสั่งใช้นะครับและก็ไม่กระทำนะครับ ในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยห้ามไว้นะครับอ่าเราไม่ไปทำอ่านี่คือการตักวานะครับแล้วก็สิ่งที่จะเป็นเสบียงให้กับเราเนี่ยได้ดีที่สุดนะครับในวันอาคิเราะห์เนี่ยคืออะไรคือตักวานะครับอ่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าวะตะซาวะดูฟะอินนะคอยรัซซาดิตตักวา พวกท่านทั้งหลายเนี่ยจงเตรียมเสบียงนะครับและเสบียงที่ดีที่สุดคืออะไรคือการตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายนะครับเราเนี่ยจากบ้านมาเนี่ยนะครับมายังมักกะฮ์นะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันใช่ไหมครับอ่าเราเนี่ยจะต้องเตรียมเสบียงมาจากที่บ้านไหมจากที่ไทยเนี่ย ต้องเตรียมนะ เสื้อผ้าเตรียมไม่รู้ว่ามาตัวเปล่าเลย เงินต้องเตรียมมาไหม ต้องเตรียมนะอ่าต้องเตรียมเงินบางคนเนี่ยเตรียมอ่าบูดูหรือว่าซามาหรือว่าอะไรอาหารที่บางทีเรากินไม่ได้ของที่นี่นะแต่ว่าพอมาที่นี่ก็อัลฮัมดุลิลละห์อาหารถูกปากใช่ไหมครับอ่าอัลฮัมดุลิลละห์นะ ไม่ต้องใส่บูดูแล้วอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเตรียมเสื้อผ้าเตรียมเงินนะครับอันนั้นคือเราจากประเทศไทยมามายังมักกะฮ์เนี่ยแล้วเราก็รู้ว่าอีกสิบสี่วันอีกสิบห้าวันเนี่ยเราจะได้กลับเนี่ยเรายังต้องเตรียมเสบียง แต่ว่าเราเนี่ยจะไปยังอาคีเราะห์เนี่ยเราจะเข้ากูโบเนี่ยนะครับ เป็นสถานที่ที่เราเนี่ยไม่สามารถจะกลับมาได้เนี่ย เราไม่ยิ่งต้องเตรียมเสบียงกระนั้นหรือนะครับนี่คือถามตัวผมเองนะครับให้ตัวผมเองพิจารณาแล้วก็พี่น้องพิจารณานะครับว่าเราเนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องตายนะครับคุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต์ทุกชีวิตจะต้องลิ้มรสกับความตายนะครับอ่าเราเนี่ยจะเข้ากูโบเนี่ยจะตายเนี่ยทุกเวลานะครับที่เข็มวินาทีกระดิกปุ๊บหมายถึงว่าชีวิตของเราเนี่ยกำลังเดินหน้าสู่ความตายนะครับดังนั้นเนี่ยให้เรานะพยายามนะครับที่จะสำรวจตรวจตรวจตราตัวของเราเองนะว่าเราได้เตรียมเสบียงอะไรไว้บ้างสำหรับวันพรุ่งนี้คือสำหรับวันอาคิเราะห์นะครับการงานของเราเนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้น ทุกวันที่เวลาเนี่ยเดินไปข้างหน้าเนี่ยการงานอามันของเราเนี่ย มันคืออยู่ในตาชั่งของความดีหรืออยู่ในตาชั่งของความชั่วนะครับอันนี้เนี่ยให้เราทุกคนนะผมเองด้วยนะครับพี่น้องทุกคนนะครับต้องพิจารณาตัวเองนะครับอ่าว่าชีวิตของเรานะครับที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับ อยู่ในความริฎออยู่ในความพึงพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่าหากสิ่งไหนที่อยู่ในความพึงพอใจของอัลลอฮฺตะอาลาให้ทำหากสิ่งไหนที่เราทำแล้วเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาโกรธกริ้วให้เลิกนะครับเพราะว่าความตายจะมาถึงเราเนี่ยโดยที่ไม่คาดคิด นะครับอ่าเด็กก็ตายคนแก่ก็ตายวัยรุ่นก็ตายคนสุขภาพดีก็ตายคนเล่นบอลอยู่เนี่ยตายในสนามคนวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะตายก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยความตายเนี่ยมาถึงเราโดยที่เราเนี่ยไม่ทันได้คาดคิดนะครับอ่าก็ให้พี่น้องนะทั้งตัวผมเองแล้วก็พี่น้องนะครับได้เตรียมเสบียงนะครับให้เสบียงของเรานะครับอยู่ในตาชั่งของความดีนะครับอ่าสิ่งไหนที่อัลลอฮฺตะอาลาห้ามเลิกนะครับสิ่งไหนที่อัลลอฮฺตะอาลาสั่งใช้จงทำนะครับให้เรามาอยู่ที่นี่แล้วนะครับเรามาทำ Umroh แล้วเนี่ยให้เราตั้งมั่นกับตัวเราเองว่าเรามาทำ Umroh แล้วเนี่ยเราจะกลับไปในสภาพที่เป็นบุคคลที่จะเชื่อฟังนะครับจะนอบน้อมต่อพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเหมือนกับคำที่เราเนี่ยกล่าวตันบียะห์ลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยข้าพระองค์อยู่นี่เพื่อภักดีต่อพระองค์แล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับได้นำนะครับแก่นนะครับของการทำ Umroh การทำฮัจญ์เนี่ยอินชาอัลลอฮ์ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะได้มาทำฮัจญ์และได้มาวุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ทุกท่าน
อามีนอินชาอัลลอฮ์
นะครับ อ่าอินชาอัลลอฮ์นะครับอ่าก็อยากให้พี่น้องนะครับได้เก็บเกี่ยวบทเรียนนะตรงนี้นะครับอ่าและก็หวังว่าพี่น้องนะครับทั้งตัวผมเองด้วยแล้วก็พี่น้องนะครับจะกลับไปนะครับยังบ้านของเรายังมาตุภูมิของเราในสภาพของ บุคคลที่ว่าเพิ่งคลอดมาจากครรภ์มารดาที่ปราศจากความผิดและเราจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ในการที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับไปสู่คนที่ดีนะครับอ่าตรงตามคำสั่งใช้นะครับคำสั่งสอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงสั่งใช้เรานะครับอินชาอัลลอฮ์ก็หวังว่าพี่น้องนะจะเก็บเกี่ยวบทเรียนนะครับจากตรงที่เราเนี่ยได้มาเซียเราะห์นะครับตรงที่ทุ่งอาราฟะห์แห่งนี้นะครับอาราฟะห์เนี่ยแปลว่ารู้จักนะครับอ่าก็คือว่าเหมือนที่อุสตาซได้บอกนะบนรถว่าท่านนบีอาดัมท่านหญิงฮาวะเนี่ยมาเจอกันที่นี่นะครับอ่าแล้วเป็นการรู้จักที่บรรดามนุษยชาตินะครับอ่าทั้งสีผิวแตกต่างกันนะครับรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันได้มาทำความรู้จักกันที่นี่นะครับการทำฮัจญ์เนี่ยก็เหมือนกับการอิบาดะห์ที่มันต้องเคลื่อนที่นะอ่าเหมือนกับค่ายลูกเสือนะอ่าเราไปตรงนี้อ่าไปมีนามุสลิฟามาอาราฟะนะครับเป็นอิบาดะห์ที่มันต้องเคลื่อนที่นะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับ อ่าเดี๋ยวอุสตาซมีอะไรจะเสริมบ้างไหมครับอินชาอัลลอฮ์
ไม่มีนะครบถ้วนแล้วเดี๋ยวเพิ่มเติม
อินชาอัลลอฮ์ได้เดี๋ยวเพิ่มเติมบนรถนะอ่าอินชาอัลลอฮ์ อ่าได้ได้ได้แล้วเดี๋ยวหากว่าพี่น้องจะไป
ถ่ายรูปอ่า
ถ่ายรูปตรงที่อ่า
อย่าบารอมา
ยาบารอมาตรงนู้นได้นะอินชาอัลลอฮ์นะครับ
อ่า
จะมารวมตัวที่นี่แล้วก็เดินไปพร้อมกันนะ
ก็ได้ได้ได้อ่าเดี๋ยวไปตรงโน้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวมารวมตัวที่นี่แล้วเดี๋ยวเดินไปพร้อมกัน
อ่าให้เวลาสักสิบห้านาทีนะ
อ่านะครับเดี๋ยวกลัว สักสิบห้านาทีได้ได้สิบห้านาทีก็อินชาอัลลอฮ์ครับ
อ่าโอเค
ครับผมทำไปเลย เราต้องเดินไปตรงนู้นนะครับก็
ห้านาทีห้านาที
อ๋อกี่อย่าบารอมาอย่าบารอมา
แล้วก็ขอดุอานะครับขอดุอานะฮะให้
ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ห้องน้ำนะ
อ่าให้อ่าใช่
ห้องน้ำอยู่
อ่า ขอดุอาให้ให้พี่น้องได้มาที่นี่กันทุกท่านนะครับอินชาอัลลอฮ์
อามีนรวมถึงคนดูด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์ขอดุอาให้ได้มาที่นี่ทุกคน อะไร
เธอแทน เธอพูดเลย
Sudah sini gimana lah?
เดี๋ยวก็พูดบนรถใช่ไหม
Gimana lah pagi?
อ่ะ
Gimana lah?
Lagi pergi di uh, Musdalifah. Ah. Musdalifah tak turun lah. Ada dah kata tengok tempat telah mana. Tempat Musdalifah. Tempat orang duduk tidur mabik di Musdalifah. อุสตาซทุกคนสบายดีไหมครับอัลฮัมดุลิลลาห์สบายดีครับมีเจ็บคอนิดหน่อยเพราะว่าอุสตาซพูดเยอะไปหน่อย แต่ก็เพื่อความรู้ ที่ทุกคน ที่ควรจะได้รับก็อัลฮัมดุลิลลาห์ อุสตาซมุซักกิดอยู่ไหนครับ มามักกะฮ์หรือยังครับ อ่า นี่ครับเป็น อ่า ญะบัลเราะห์มะห์ มาชาอัลลอฮ์ตอนนี้เขาเปิดให้ขึ้นได้แล้วนะ ตอนนี้โฟกัสอยู่ครับเออมาชาอัลลอฮ์มุซักกิร อ่า ถ่ายรูปกันได้นะครับถ่ายรูป อินชาอัลลอฮ์ ปะตีน
Terima kasih.
ปะตีน
Tapi tengok bye bye bye. Bye kopong.
ปะตีนตรงนั้นนี่ สถานที่เป็น อาราฟะห์นะครับ อัลลอฮ์ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ฮุจญาจของเราก็ถ่ายรูปตามอัธยาศัยนะครับ แล้วก็สามารถช้อปปิ้งได้ เราให้เวลาครึ่งชั่วโมงครับสถานที่แห่งนี้ ขอดุอาถ่ายรูปได้ตามอัธยาศัยครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมจะพา พาไปชมใกล้ๆนะครับยะบัลเราะห์มะห์ อัลลอฮ์ ขอดุอาให้ทุกท่านได้มาเยือนที่นี่นะครับอินชาอัลลอฮ์ขอให้ทุกคนได้มาทำฮัจญ์ณทุ่งอาราฟะห์แห่งนี้ โอ้สูงอยู่นะครับ ตอนนี้บรรยากาศที่นี่ก็อากาศก็กำลังร้อนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมง สามสิบแปด มาชาอัลลอฮ์คนเยอะครับคนเยอะครับวันนี้ คนเยอะมากครับวันนี้ มาเซียเราะห์ อ่า ตอนนี้เขาเปิดให้คนสามารถขึ้นไปได้นะครับ ขึ้นไปข้างบนได้แต่ว่าน่าจะต้องขึ้นทางด้านหลังนะครับเพราะว่าฝั่งนี้เขาปิดอยู่ น่าจะต้องขึ้นไปอีกฝั่งนะครับ ข้างบนก็ไม่มีอะไรครับ เป็นสัญลักษณ์เฉยๆ เราไม่สามารถขึ้นไปเขียนชื่อไปอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่มีอะไรนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวผม ก็จะเดินกลับแล้วครับ อินโดนีเซียเยอะมากครับช่วงนี้อินโดนีเซีย อัลลอฮ์ น่ารักน่ารัก อืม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  อ่าบายาบายาครับ วันนี้เข้ากล้องครับ เดี๋ยวผมจะไปหลบแดดแป๊บนึงนะครับเพราะว่าอากาศร้อนนะครับ Kurang apa? Sini, gira.
Ada buka le ramah.
Tu lagi.
Orang ada buku, buku ramai ini saja.
Panas sikit sini. Pas nanti situ tak kira. Nanti situ lah. Ya, ya. Hello, bye. เดี๋ยวเราก็จะให้ฮุจญาเรามารวมตัวที่นี่นะครับแล้วก็เราจะเดินทางกลับพร้อมๆกัน สถานที่ต่อไปก็จะเป็นมุสดาลิฟะห์ แล้วก็มีนาแล้วก็ยามารอตซึ่งเราจะขับรถผ่าน เฉยๆแล้วก็ จะบอกให้ฮุจญาว่า ตรงนี้เป็นสถานที่ มุสดาลิฟะห์มีนาแล้วก็ยามารอต หลังจากนั้นก็ จะไปยังที่ มีกอดเพื่อที่จะเนียดเอฮรอมทำ Umroh ในวันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับแล้วก็ กลับ เดินทาง ไปโรงแรมนะครับอินชาอัลลอฮ์ ก็บรรยากาศที่อาราฟะห์ก็ประมาณนี้ครับ ผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เครื่องร้อนมาก บิลลาฮิตอฟิกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์